เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนยอดเขาสูงๆนั่นอีก ทุกคนเห็นไหมครับเราจะขึ้นไปบนสูงๆตรงนั้นเอง เอาสองเลยเหรอ ลูกอ่ะ เหี้ยเหี้ย ได้ไปแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เนี่ย ไปอ่ะ ไหนไหน กล้วยไหมกล้วยไหม ไหนอ่ะ มาลูกสองลูก ขึ้นข้างบนปะ ตามมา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  เอาเอาเอา เอาสองเลยสองเลยเอาสามเอาสามเอาสี่อ่ะ เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหม เอาอีกอ่ะเอาอีก เอาเอาอีกไหมเดี๋ยวมันจะเก็บไว้ตรงไหนวะ ทิ้งไอ้ห่าไม่ให้แล้ว มันมันคิดว่ามันคิดว่าเป็นสตรอเบอรี่ ตัวนี้น่ากลัวป่ะ
เดี๋ยวว่ามันตอนแรกกูก็คิด
ฮะ กินไหมกล้วยมันไม่กินกล้วยเว้ยมันไม่ชอบกินกล้วย เอาไหม เอาลูกอ่ะ มันไม่ชอบกินกล้วยวะ ถ้ามันโดดกัดจะทำยังไงวะ ห้ามให้อาหารลิงบน
เป็นปัจฉริยะ
บน บนลานด้านบน ทำไมวะ
เต็มนี่ในบอกให้เต็มอ๋อมันถือขึ้นมาเอง
มันถือขึ้นมาเอง
ลองเอาโทรศัพท์ให้ลิงไปเซลฟี่ไหม
เซลฟี่ไหมลูก ไอ้เหี้ย ไม่กินก็ไม่บอกดีๆ โอ้ยน่ากลัวเว้ยมันบอกว่ากูไม่ชอบมันบอกว่า กูไม่ชอบ เอาลูกอ่ะ เล่ มันจะทิ้งแล้ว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  เอ้าไอ้ห่าทำไมมันไม่กินลิงเอาเว้ยมันไม่กินกล้วยวะ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่บนอ่า บน ยอดเขาสามมุกนะครับผมตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวที่แบบวิวดีมากๆตรงนี้นะครับผมคือแบบ บรรยากาศก็ดีมันจะเหม็นขี้ลิงนิดๆ แต่ก็อ่าถ้ามาถ่ายรูปมันก็จะสวยมากเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนยอดเขาสูงๆนั่นอีก ทุกคนเห็นไหมครับเราจะขึ้นไปบนสูงๆตรงนั้นเอง สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนยอดเขาสามมุกนะครับ
เขาบอกว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ก็เป็นวัดไงข้างบนเนี่ย ตรงนี้ก็สูงนะ สูงมากด้วยแหละ
เหม็นมากด้วยแหละ
ประมาณ ประมาณ ไม่รู้ ขึ้นไปเรื่อยๆ
นี่ต้นงิ้ว
อันนี้คือหน่อไม้ฝรั่ง เราใกล้จะถึงจุดที่สูงแล้ว จุดที่รอคอย
เราใกล้จะถึงจุดสุดยอดแล้วครับ สุดยอดนะสุดยอดเขาได้
จุดที่รอคอย รอมานานแสนนาน รู้สึกว่าปวดขามากๆเลยครับ ตอนนี้เราก็เจอลิงตัวใหญ่มากเฮ้ยทำไมลิงตัวนั้นเป็นแบบนั้นวะ
มันน่าอยู่
ถึงแล้วครับ รู้สึกว่าปวดขานิดๆ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในนู้นนะครับ ข้างในนู้น เราจะเห็นว่าจะมีลิงตัวหนึ่งนะครับ อยู่ตรงนั้นเห็นปะ น่ะลิงสีดำตรงนั้น ซอมบี้หรือเปล่าวะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่สูงมากเลยนะ เฮ้ย ทำไมลิงตัวนี้เป็นแบบเนี้ย ไป ไปข้างในกัน อืม กูว่ามึงนำทางไปก่อนดีกว่า <laughs> มาดีลูก เรามาดี
หน้าตารับแขกมากเลยลูก เห็นไหมเขานำทางเราเนี่ย
เออ ไกด์นำทาง
เออ
เรามีไกด์นำทางนะครับ นู่นเดินสี่ขาไปแก๊ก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 ถึงนู่นแล้ว เฮ้ย นั่นไง
สวยไหม
พระทางสังจัง ทุกคนมี มี อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไร
โอ้
ตอนนี้ก็จะเป็น จุดอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ สูงนะตรงนี้เนาะ เนี่ย เนี่ยสูงมากเลย เป็นแบบ หน้า อ่า เหนื่อย ไม่บ่อยนะที่จะเดินขึ้นมาอยู่ตรงเนี้ย ไปเราจะไปตรงนั้นเอง ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่หันหน้าไปหาดบางแสนนะครับ เราจะมองเห็นหมดเลยนะครับ ว่าหาดบางแสนยังไงยังไงเนี่ยครับ ผมเป็นจุดที่สวยงามมากเลย สวยงามสุดๆเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงนะครับท่านผู้ชมหกโมงพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ เนี่ย
แรงตุ้ม อุดหูไว้ครับเดี๋ยวมันจะแรงตุ้ม
คือภาพบรรยากาศตรงนี้มันสวยมากเลย ทุกคนครับรู้ไหมครับว่าทำไมพระอาทิตย์ถึงตกอ่าตกทุกวันตอนประมาณเนี้ยครับ ก็เพราะว่าเขาไม่อยากอยู่บนฟ้าไม่อยากเป็นอยู่เป็นกขค
อุดหูไว้ครับเดี๋ยวมันก็ตกแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเราจะมาเดินตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สวยงามนะถ่ายรูปกับนูนหินเนี่ยนะครับผม ที่จริงผมเคยขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยตรงเนี้ยก็สวยนะครับ เหมาะมากเลยกับการที่จะมาถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันครับ หนึ่งสองสามแชะ โอเค
ก็เจอแพะภูเขา กูละอย่างชอบแพะภูเขา
สวยมากเลยครับทุกคน นี่เป็นจุดที่สวยงามมากเลยของยอดเขาสามมุกนะครับ ถ้าใครมาเที่ยวนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ตรงเนี้ยคือแบบมัน สุดยอดนะครับผม ก็จะเดินลงแล้วเราเที่ยวเสร็จแล้วครับผมวันนี้ เราจะเดินลงคือดูบันไดมัน น่าเหนื่อยมากเลยเหนื่อยใจเหนื่อยใจ เราจะลูดลงได้ปะตะลูด <laughs> เละ ที่ไหนวะ มันบตะลูดวะ บ่ได้ มันต้องใส่แบบพวกกาบมะพร้าวเนาะ
ตกตายมาก
คอหักแกะ คือแบบ ถ้าใครมาบางแสนนะครับผมไม่ควรพลาดเลยนะครับ กับจุดเนี้ยมีมุมให้ถ่ายสวยๆวิวบางแสนนะครับผมแล้วก็
คนมาเยอะมาก
วิวบนธรรมชาติธรรมชาติ
คนมาเยอะมาก
แล้วก็ จะมีเหม็นเหม็นนิดๆขี้ลิง ใช่เหม็นอะไรว่าขี้ลิงหรือขี้เต่าอะ <laughs> ขี้ลิงหรือขี้เต่าอะ
เต่าที่เราไม่ได้
เดินเร็วจัง คือแบบมันสูงนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปอ่า ไม่ไปเดี๋ยวจะกลับแล้ว เพราะว่าตอนนี้เราก็เที่ยววนยอดเขาครบแล้ว อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้าน มีร้านกาแฟนะครับผม มังคีฮอนะครับ คือแบบ ก็สวยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีอ่า จุดชมวิวดูจุดบางแสนนะครับ อ่า ถ้ามากลางวันเขาจะมีตั้งกล้องให้เราส่องดูนะครับ ผมส่องทางไกลเห็นถึงเกาะสีชังเลยล่ะครับ สวยมากเลยบรรยากาศตอนเนี้ย เหมาะมากเลยกับการที่จะมาถ่ายรูปมาเล่นนะครับ ไป let's go yes I go จะเข้าทางนี้
ตัดเบรกยัง
อันนี้ก็จะเป็นทางลงนะครับผมทางลงของยอดเขา กูน่าจะนั่งตั้งแต่ทางขึ้นแล้วก็ถ่ายคลิปเนาะ ถ่ายแค่ทางลงอย่างเดียว คือแบบบรรยากาศรอบๆสวยมากมีลิงเต็มรออาหารจากนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนะครับ ก็เยอะมาก